สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เอ่อ ผมไม่ได้แคสเกมมานานเท่าไหร่วะเนี่ย ส่วนมากผมก็จะลงเป็นคลิปพวก เอ่อ speed นะคะ แต่วันนี้ผมก็มาแคสให้ดูแล้วเนาะ นี่ ผมจะไม่ได้พูดอะไรมากหรอกนะฮะ ผมจะไม่ได้พูดอะไรมากหรอกนะฮะ เพราะว่าผมไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ แต่ผมไม่ได้เป็นโควิดนะใจเย็นๆนะครับ ตัวขาวฟรีแล้ววะเนี่ย เล่นอะไรดีอะ ป๊อกแป๊ก แป๊กป๊อกแป๊กไม่เอาอะ กลัวตุยอุ้ย อุ้ยพูดสวนช่างภาพว่ะพูดสวนช่างภาพว่ะ มีข่าวเรียงวะไม่มีว่ะ เอาว่ะ เอาว่ะ ไม่รู้ว่าเขาจะเล่นเป็นโจเซฟหรือเปล่า แล้วถึงเขาจะเล่นเป็นโจเซฟผมก็ไม่รู้ว่าเออ เขาจะปล่อยผมหรือเปล่านะแต่อุ้ยผมนี่ อ้าว ผมก็จะพูดได้ว่าโคโอไม่อ่านไลน์กลุ่มโอ้โหโคโอ คุณหมอคุณเปลี่ยนทำไมตอนแรกมันก็เข้าธีมเราอยู่แล้วอ่ะโหอะไรอ่ะคุณหมออ่ะ คือคุณไม่ดื้อเลยอ่ะผม อ่าโคอกับ มันชื่ออะไรวะมันชื่ออะไรวะเนี่ยคิเก็ตใช่ปะ เออแล้วก็ผมไม่เข้าไอเดียมาค่อนข้างที่จะนานพอสมควรเลยนะครับประมาณหนึ่งสัปดาห์ได้อ่ะ หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะอาจจะแบบนานแบบหกเจ็ดวันเลยอ่ะเออก็หนึ่งสัปดาห์เออนั่นแหละ ไม่เข้ามานานมาก ก็ไอเรามันติดเล่นแต่ Roblox ไงเออก็เลยไม่ได้เข้า แล้วก็คำถามที่คุณ มิวใช่ไหมอ่ะเขาฟังเออเขาเขาถามผมมาว่าจะกลับไปคบได้ไหมเนี่ยเออ ผมตอบไปว่ากลับไปคบได้ใช่ไหมแต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วล่ะครับไม่ได้แล้วอ่ะขอโทษทีนะครับไม่ได้แล้วจริงๆโทษนะครับ ไม่ใช่โจเซฟว่ะเฮียกาลาเทีย อ่านยังไงกู งั้นเข้าแล้วไงแม่งไม่มีอะไรจุกเลยสปินไม้ก็ไม่มีสปินหน้าต่างก็ไม่มีเอางั้นกู ผมเอาคางมาผมไม่ได้เอามาคือผมเอามาเพราะว่าคนคนนั้นมันเป็นผู้ส่วนโจเซฟครับผมจะเอามาทำมีมน่ารักน่ารักแต่ว่าแม่งเปลี่ยนเป็น กาลาเทียเฉยเลยอ่ะชิบหาย อืม คิกเก็ต สู้ๆนะฮะคาเป็นกำลังใจให้ ให้คุณตุยแล้ว อืม เออแล้วก็ว่าไอเดียเหมือนจะมีอัปเดตนะฮะไม่รู้ว่าเซิร์ฟจีนหรือว่าเซิร์ฟไทยด้วย ก็คือทุกคนก็คงรู้แล้วแหละถ้าเกิดผมอธิบายแค่ตัวหมอเดียวนะผมจำตัวอื่นไม่ละไม่ได้แล้วอ่ะคือหมออ่ะ มันจะสมมติว่าหมอโดนตีใช่ป่ะแล้วมันนี่ขึ้นอย่างเงี้ยเป็น perk เสียขวัญนะ perk ที่จะทำให้เรา heal ช้าครับหมอจะไม่รับผลกระทบหมอจะเอ่อ heal ปกติเลยทั้งตอนที่เจ็บแล้วก็ล้มแต่ว่า heal ตัวเองนะ heal เพื่อนคนอื่นก็จะช้าอยู่ ซึ่งมันเป็นอะไรที่โคตรเสียดายเลยอะแบบเดี๋ยวแบบ สมมติว่าในเกมเป็นโจ๊กเกอร์ แล้วเมอร์เซนโดนหัวตำรวจ heal ช้า โอ้โหแล้วแบบมี perk พวกนี้อีกโอ้ เมอร์เซนใช้ฮิวช้าแล้วด้วยโอ้โห นี่แบบ ฮิวไปฮะ ไม่รู้ว่าจะฮิวหรือว่าจะ ดีโค้ดเครื่องอะ คือฮิวช้าเกินไปเราคิดเก็ตอะกำลังจะชมเลยฮะว่าคิดเก็ตจุกนานมากเลยล้มซะแล้วโอ้เพื่อนเอ้ย อุ๊ยเสร็จพร้อมกันด้วยอะลิขิต ลิขิตอะโอ้ โอ้ผมแล้วก็ แล้วก็อะไรวะจะพูดว่าอะไรเนี่ยลืมเลย เหมือนว่าโคอโคอ้าว นอนล้มไปเสียแล้ว เอ่อตั้งใจถอดรหัสผมจะเข้าไปช่วยเอง เฮียแม่ง ชิบหายเลย ตีมาเลย อ้าวตีก็ไม่โดน เออ เป็นไงหล่อเท่ <laughs> ขอไม่บล็อกนะฮะเพราะว่าอ่า ถึงกาเทียจะมีเอ่อกอดทองแต่ว่า แต่ผมก็ยังมีไทยอยู่แหละเออนั่นว่าแล้วพูดทางขัดคำหรือแม่งกดกอดทองแล้ว นั่นไงตุยแล้วโอ้โหทำนายเขาทำนายผมเป็นจริงว่ะตั้งรหัส เออ เออโอเคครับโอเค ขอโทษที่หายไปนานด้วยนะครับขอโทษด้วย แล้วก็ ไม่ต้องไม่ต้องก็อันนี้คือเสียงผมเองถ้าเกิดเสียงผมมันดูไม่ปกติยังไงก็ขอโทษ คือผมติดเล่นไลน์แล้วก็ติดเล่นเอ่อ Roblox เสียงผมก็เลยเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปตามเสียงคนในไลน์เลย <laughs> โอเคผมหวังว่าครั้งนี้โคจะจุกได้สู้ๆผมจะเชื่อว่าโคทำได้ สถานการณ์แบบนี้คนที่เป็นหมออ่ะต้องแบบฮิลแล้วก็ไปเอ่อบล็อกโคอเรื่อยๆยื้อจนกว่า โอเคตุยฮาค่ะ พอกัน ถ้าโคอปั่นถ้าเกิด กูไม่น่าไปช่วยมึงเลยอีโค แม่ง เลี้ยวมึงจะวิ่งมาช่วยทำไมล่ะก็รู้ว่าตัวเองเจ็บอยู่ใช่ไหม แหมมึงไม่ได้รู้ไอ้เหี้ย เอาเอาแล้วไงกู โอเค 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 จุติจุติสิจุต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 ิ ออกมา เออ ติดท้าย เออ เออ ไม่ ลาก่อนคุณหมอ ผมจะจำคุณไว้ในหัวใจตลอดไป คุณหมอ แล้วก็ก็ตามผม ชิบหายแล้วไง แล้วทีนี้มันก็มาตามกูไง ชิบหาย หรือไม่ตามวะ อาจจะไม่ตามก็ได้ แต่กลับไปติวโค้ดเครื่องตรงโน้นต่อละกันนะตรงโน้นประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ไม่รู้ว่ากาเทียจะเฝ้าเครื่องหรือเปล่านะ ไม่เฝ้าหรอกมั้ง ตอนนี้คือทุกคนนั่งไปคนละเฟสนะครับ คนละเฟสอะไรล่ะ ผมเพิ่งนั่งเฟสหนึ่งโคออนั่งสองเฟสบินเลยใช่ปะ อ่า ตุยห่า ผมไม่ติดนะ ผมไม่ ไอ้ฮิวดิ ผมว่าเสี่ยงมากเลยอะ เสียงที่กาเทียจะปักรูปปั้นมา ผมว่าเซนเขามีว่ะ ผมว่าเขารู้แน่ๆเลยว่าเราสองคนอยู่ตรงนี้ แต่ว่าผมหน้าหนาพอ ผมหน้าหนาพอที่จะแบบ ผมมาทำคลิปเกมเดียวปุ๊บ แล้วผมออกไปเลยนะ ผมจะไม่ อ่า พากย์ต่อแล้วว่า ผมต้องไปพักเสียงแล้วก็ไป น่าไงเซนกูถูกแม่งทุกอย่างเลย ผมจะไปพักเสียงผมก่อน แล้วก็จะไปแบบ ไปพักผ่อน เพราะว่าผมเล่นเกมมาทั้งวันละ เดี๋ยวสายตาผมเสีย ลาอย่าใกล้ฉัน โอเค ไปทางโน้นโอเคเพื่อนลากไป ซีโค้ดผมว่าเพื่อนทำได้ เพื่อนเผยตัวแล้วเกือบหนึ่งเครื่อง ผมเชื่อว่าเครื่องนี้เพื่อนต้องทำได้ เชื่อ ไม่เพื่อน อีกนิดเดียวเท่านั้น อึดใจเดียว อึดใจเดียวของนาย สู้ๆ ฉันเชื่อว่านายทำได้ คิเกต ฉันเชื่อนายนะ ไม่ใช่ผิดหวังล่ะ คิเกต ถ้าเกิดเพื่อนล้มเนี่ย แล้วกาเทียมไม่อุ้มเพื่อนนี่คือ เฮียไม่อุ้มเพื่อนแล้วแหละ ไม่มาหากูนี่ไง โอเค ผมว่าเขามาเฝ้าเครื่องนี้แล้วอะครับ เพราะนั้นผมขอไปเปิดเครื่องใหม่ รอไว้แล้วกัน เผื่อไว้ อ้าว กอดทอง อ้าว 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 ยังไงล่ะครับพี่น้องประชาชนทั้งหลาย ยังไงล่ะครับพี่นี่ ไอ้ อ้าว อ้าว ขอโทษ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว แม่งเอ้ยผมจะกดชักออกนะแต่ว่ามันไม่มันมันชักออกไม่ทันนะผมขอโทษครับ ชิบหายกูตายแน่เลย เฮ้อ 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 โอ้ย โอ้ยผมไม่น่าเลยนะจริงๆ โอ้ ผมพลาดไปนิดเดียวเองอะคือตอนแรกผมจะเก้าเก้าเว้ยแล้วแบบ รอให้กาไลเฮียแบบเดินมาแล้วผมจะคือผมจะใช้สเต็ป แบบวนอะวนเก้าอี้ให้กาไลเฮียตีเก้าอี้อะแล้วผมก็จะเดินไปปั่นต่อแล้วก็จุดอะแต่แบบ โอ้ ย ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมขอไปตัดต่อแล้วก็อัพลง YouTube นะแล้วก็พรุ่งนี้จะมีคลิปอะไรอีกก็รอดูกันไปนะคะบ๊ายบายขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะ